ฮัลโหล โอเค ภาพดีแล้ว ลองลองลองมองดู ดูดูดูตัวเอง ว่าเป็นยังไง ชอบแกล้งทำเป็นหิน แต่เธอดันไม่อิน ก็เซ็งกันไป ถึงเวลา ชอบแกล้งอยู่เรื่อย แม้ที่จริง ก็แสงตลอด ระวังเอาไว้ เดี๋ยวโดนทิ้งหรอก One two three go แกล้งแกล้งกันเข้าไป ถึงแม้ว่าเธอจะแสร้งแสร้งมากเท่าไร สุดท้ายตัวเธอก็ไม่รู้ตัว ว่าเธอนั้นรักเขาแล้วไง รู้ตัวสักทีเจ้าพวกไม่รู้จักรัก รู้ตัวสักที เดี๋ยวโดนทำร้ายไม่รู้ตัว และถ้ายังดึงดัง เดี๋ยวจะปวดใจ คิดดูละกัน ตัวเธอชอบเขาซะแล้ว แต่ยังปากแข็งไม่ยอมดื้อดึงแบบนั้น และถ้ายังซึนอยู่แบบนี้ ถึงเวลาชอบแกล้งอยู่เรื่อย แม้ที่จริงก็แสงตลอด ระวังเอาไว้ เดี๋ยวโดนทิ้งหรอก One two three go แกล้งแกล้งกันเข้าไป ถึงแม้ว่าเธอจะแสร้งแสร้งมากเท่าไร สุดท้ายตัวเธอก็ไม่รู้ตัว ว่าเธอนั้นรักเขาแล้วไง รู้ตัวสักทีเจ้าพวกไม่รู้จักรัก รู้ตัวสักที เดี๋ยวโดนทำร้ายไม่รู้ตัว และถ้ายังดึงดัง เดี๋ยวจะปวดใจเธอรู้ตัวสักทีเจ้าพวกโง่เขลาเรื่องรัก รู้ตัวสักที เดี๋ยวจะเจ็บช้ำไปทั้งตัว และถ้ายังดึงดัง เดี๋ยวจะช้ำใจ One two three go แกล้งแกล้งกันเข้าไป ถึงแม้ว่าเธอจะแสร้งแสร้งมากเท่าไร สุดท้ายตัวเธอก็ไม่รู้ตัว ว่าเธอนั้นรักเขาแล้วไง รู้ตัวสักทีเจ้าพวกไม่รู้จักรัก รู้ตัวสักทีเดี๋ยวโดนทำร้ายไม่รู้ตัว และถ้ายังดึงดังเดี๋ยวจะปวดใจ แต่งน่าจะแบบ หาท่อนลงไม่ค่อยได้นะ เพราะเป็นทำนองแบบเพลงแนวนี้ แนวอะไรก่อน โอเค บ๊ายบาย